ผมกลายเป็นจิ้งจอกและต้องมาเอาชีวิตรอดโดยเริ่มจากฟาร์มจิ้งจอก ปัญหาติดเกมจนทำให้จิ้งจอกและเพื่อนบ้านต้องร้องขอชีวิตไล่จับจิ้งจอกด้วยกันเอง ทุกสถานการณ์สุดป่วนและปัญหาสุดปวดหัวเหล่านี้ล้วนมีอันตรายจิ้งจอกจะต้องผ่านมันไป และนี่ก็คือน้องผู้โชคดีน้องซิริ เอาชีวิตรอด 100 วันกับการเป็นจิ้งจอก ใครชอบวิดีโอฝากกดไลค์ใช่กดติดตามไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งจิ้งจอกตัวนี้พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
เฮ้
เฮ้ยไม่เชื่อมต่อกับพ่อแม่ได้จริงๆโหลแม่ทำอะไรอยู่อะโหล
ย นอน
เอ้ย
เฮ้ยพ่อแม่ โอ้ จะกลายเป็นจิ้งจอกได้อย่างไร วันนี้พวกแกที่นี่ที่ไหนอะกรงขังจิ้งจอกนี่นะโอ้บ้านจิ้งจอกโอ้บ้านลังฉันลังอันอบอุ่นไอ้นั่นใครนะใครบนนั้นน่ะเฮ้ย
อ๋อ
ปล่อยไปปล่อยฉันออกไปอย่างนี้
ไม่ปล่อย
ปล่อยฉันออกไปทีรู้เปล่าฉันใคร
ไข่
ฉันจิ้งจอก กรรมกรมาปล่อยฉันออกไปฉันโซเจอร์เพื่อนแกไง
ไม่เชื่อรอคนอุปถัมภ์ไปเลี้ยงไป
เฮ้ยฮ่าฮ่าเฮ้ยยา
ว้า
ไอเฮฟวี่แน่นอน
โอ้โหจิ้งจอกเต็มเลย
ช่วยฉันออกไปที ช่วยฉันออกไปที
โอ้ย
มาทำอะไรที่นี่
มาอุปถัมภ์มาสักตัว
โอเค
อุปถัมภ์ไม่ใช่อุปถัมภ์
มีตัวไหนน่าสนใจบ้างขอดูหน่อย
รับเลี้ยงฉันทีรับเลี้ยงฉันที
อยู่บนนี้มันไม่ใช่บรรยากาศต้องลงไปดูเองเลยถึงจะได้บรรยากาศไปละ
ไปเลย
รับเลี้ยงฉันที
น้องคิดว่าน้องชอบตัวไหน
ขอดูกันนะ
ต้องเข้าไปลูบคำต้องทำให้ถูกใจ
และพวกนี้มันมาสปินอะไรกันตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้มันให้เบอร์รี่ด้วยอ่ะ
โอ้
เลี้ยงฉัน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 
สนใจไหมสนใจไหม
ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้เลย
งั้นคะแนนโหวตเป็นเอกฉันท์อ้าวนั่นไอตัวนี้กลับบ้าน
Yes
เอาไป
Thank you
ผมรวยมากนะจะบอกให้ไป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 
very much ออกสู่อิสรภาพ
อ๋อ
ไม่เคยออกมานอกกรงอะสิโอ้อ้าวแล้วเข้าไปทำไม
โอ้กลัว กลัว กลัว
โอ้ไม่ต้องกลัวไปหรอกมามามาไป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 ออกไปออกไป
เข้ามา
ดมอะไรอ่ะ
โยมมาแรงหนาว
หิวหิว
อ้าวหิวนะเอาเบอร์รี่เจ้าคืนไป
เค้ก
อยากกินเค้กกันเหรอมานี่มานี่ไปคาบมา
อยากกินอยากกิน
โอ้โหรู้สึกว่าจะอดอยากมานะนี่เงี้ย
ไม่ให้อาหารเลยเลยนะน่าเกลียดที่สุดเลยทรมานปลูกเบอร์รี่กันกินเองเลยนะเนี่ย
เจ้าจิ้งจอกผู้น่าสงสารไม่ต้องห่วงนะเจ้าออกมาสู่โลกอิสรภาพแล้ว
ไปบ้านกันดีกว่า
ไปแล้วไอ้เค้กตรงเนี้ย
ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
เขี่ยทิ้งซะ
ไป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 
ว้าวโลกภายนอกมีกล่องด้วยเก็บ ว้าวลูด
เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ไม่เคยเห็นกล่องนี้เลยนะ มันจะฟันน่ะ
ถามพี่ได้เลย
<laughs> จิ้งจอกควางมีด
เขาไม่ได้คนความผิดไอ้นี่จิ้งจอกความผิด
ธรรมชาติธรรมชาติ
ดูแลเจ้าจิ้งจอกตัวน้อยนี่ก่อน
โอ้นี่ทางเดินนี่บ้านใครเนี่ย
อ๋อบาสเอง
แกกำลังทำอะไร
อ๋อขุดเหมืองไง
จะขุดไปโลกนรกป่ะเนี่ย
มาดิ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 
โปรเจกต์ดิ่งสู่นรกไปเยี่ยมยมบาลข้างล่างกันดีกว่า
นี่
<laughs> เห็นหน้ายมบาลไหม
หน้าเขาค่อนข้างจะใจเกเรซะหน่อย
นี่อ่านป้ายนี่อ่านป้ายเลย
Go to hell มีของแค่สี่อย่างนี่ก็เรียกว่าบ้านแล้วเช่นครับเตาเผาเตียงนอนกล่องใส่ของ
ทำไมอ่านช้าจังเลยอ่ะ
เอาไปจิ้งจอกอ่ะ อ่านช้า
ใครสอนเองเรียนภาษาไทยบอกมา
จิ้งจอกในกรงนั่นน่ะมันมีชื่อว่าปีเตอร์
โอ้คุณพระ
อันนั้นแค่ลูกศิษย์ที่เขามาสอนเขามีอาจารย์ใหญ่อยู่ชื่อว่าขุนราม
โอ้โห
อันนั้นก็แค่อีกลูกศิษย์อีกคนหนึ่งอะแล้วมีแก่ยิ่งกว่านี้ชื่อว่าขุนแผน
มีทั้งขุนรามและขุนแผน
สืบทอดต่อกันมาไงฉันคือรุ่นล่าสุดเลยนะ <laughs> My Home XD
ทำไมอ่ะ
ป้าขุนเบืองเลี้ยงสัตว์ด้วย
ว้าวว้าวว้าวไปที่อื่นดีกว่า
เอาไปตอนไหนแล้วนั่นอ่ะ
เดี๋ยวจะไปอยู่บ้านใครดู ดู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 ปีเตอร์ปีเตอร์
อะไรเหรอ
มีแต่
เอ้ยนั่นอาจารย์เจ้าเหรอ
เฮ้ยแมงสาบเอาไปไกลๆ
จับปีเตอร์จับปีเตอร์เร็ว
นั่นอาจารย์นายเหรอ
เพื่อนฉันเอง
คิวเทม
อุ้ย
คิวเทมฆ่ามัน
เฮ้ยอย่าทำร้ายปีเตอร์เฮ้ยมันออกไปอีกตัวได้ไงอะ
รู้สึกว่า แมลงสาบว่ายน้ำเป็นด้วย
ฆ่ามัน
เอ้ยอย่าทำปีเตอร์ปีเตอร์กลายเป็นวิญญาณแล้ว
ฉันหลอกจนสาวๆต้องกรี๊ด
แมงสาบนี่ลุมล้อมรู้สึกว่าแถวๆเมืองแกจะมีแมลงสาบเยอะเลย
โอ้ยปกติแหละ
โอ้ดูนี่นี่สิอยากอยู่บ้านใครอ่ะ
อุ้ยนี่บ้านใครอะมันเหมือนฉันเลย
ไม่เหมือนดูด้านข้างจมูกมันไม่เหมือน
โอ้
บ้านใครอะ
อ๋อบ้านฉันเอง
เข้าไปทัวร์ซะ
สุดยอดไปเลย
เหมือนที่นอนจิ้งจอกหรือเปล่ามี6ที่นอน
น้องเรียกจิ้งจอกไว้อีกตัวเหรอ
ใช่
แล้วมันอยู่ไหนอะ
เพิ่งจำได้ว่าน่าจะไปเก็บเบอร์รี่กิน
รู้สึกว่ากราฟิกมันช่างงดงามซะเหลือเกิน
คือเลิกชมตัวเองดิ
ฉันลืมไปหรือเปล่าว่าด้านบ้านใครอะเงียบจังเลย
รู้จักเปล่าก็จิ้งจอกใส่การ์ดจอบ้านเฮวี่อ้วนบ้านแซนด์วิช
ใช่มันก็เป็นแซนด์วิชดูยังไงโอ้ยบ้านใครเงียบจังเลยโอ้ยนี่บ้านพระเจ้านี่นะ
พระเจ้ามันไม่ออกมาทักทายคนดูเลยอะ
นั่นสิพระเจ้า
เหม็นชีสมากเลย แมน
เดี๋ยว อุ้ยจิ้งจอกขี่รถ
เนี่ยหน้าบ้านนี่เลยจะลกเป็นปีเลยไม่ทำ
โอ้
โอ้ยอะไรวะ ทำไมอยู่ดีปีขึ้นฟ้า
no ไม่ใช่
อะไร ว้า
โอ้ย
โอ้น้ำอืด
บ้านพระเจ้ามีระบบไอ้นี่กันบ้านอย่างดี
เออเรียบร้อยเฮ้ยเปิดไม่ได้อะอะไรอะพระเจ้าทำอะไรข้างในอะ
พระเจ้ากำลัง
มาเล่นเกมอยู่มันเกมเมอร์อยู่
เกมเมอร์อยู่ พระเจ้าออกมาหน่อยอย่าวัว
เอ้ย
โอ้โหเครื่องเปิด แมงสาบ
เอ้ยอยากซื้อของอ่ะได้ข่าวว่าขายของเนี่ยซื้อของ
เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าออกมา
ซื้อของ
ออกมา
ออกมา
คุณเจ้าคุณเจ้า
ไปจ้า
ออกมา
ทำไมไม่ออกเฮ้ยตอบดิเฮ้ยโหล
โอ้ย โอ้กำลังเล่นเกมอยู่นั่นน่ะ อุ้ยชีสโอ้ว้าว
หมักชีส <laughs> ออกมาเลยพระเจ้าเอานี่ไป เหี้ย
อะไร โอ้โหปาไม่ใส่เลยเหรอ
เราต้องทำยังไงให้พระเจ้าออกมาดีไปด้วยไปด้วยทำอะไร เงือโอ้ย
ไปถ้าไม่ออกมาจะจำประตู
ประตูเหล็ก <laughs> ไอ้นี่มันลงอาคมเอาไว้ด้วยมันทำอะไรไม่ได้มันลงคาถาอาคมไว้
ไม่ได้ผล
<laughs> ประตูไม่แต่รถถังก็ไม่สามารถทำลายได้
มีใครมีไฟแช็กไหม
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยที่บ้านมีอันนี้อยู่ตามมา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 
แล้วสิ
ต้นจอมพึ่งสิริไอวีน้องผู้โชคดี
เอ้าทำไมมาในรูปแบบต้นไม้อะ
นั่นดิ
ต้นจอมพึ่ง <laughs> อยากเป็นผู้โชคดีอยู่ในเกมเราตอบคำถามเยอะๆนะจ๊ะ
ไม่อยากคิดสภาพว่าถ้าสมมติว่าลบหลู่ต้นนี้แล้วตัวเองจะเป็นยังไง
แมลงสาบเป็นแมงหรือแมลงวะ
แมลง
ของอยู่ในกล่อง
เอามาให้ฉันเราจะใช้ขั้นเบาๆก่อนกับพระเจ้าคือการรบกวนด้วยเสียงก็ โอ้ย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  พระเจ้าออกมาเร็วทำอะไรข้างในอ่ะ
เปิดประตู
พระเจ้าทำอะไรเล่นอะไรอยู่เล่นเกมโป้เหรอ
โอ้โหพระเจ้าลุกมาจากที่นั่งกันเลยทีเดียว
เมื่อไหร่จะออกมาที่จะได้ซื้อของ
ปัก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 
เฮ้ยเราขุดบ้านกันเราพังบ้านกันดีกว่านะ
เดี๋ยวมาดูใต้บ้านมานั่นอะไรนั่นอะไร
โอ้โอ้ยเอ้ยกล่อง command block เว้ย
เฮ้ยขุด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 
เฮ้ยมาใครวะ <laughs> เอาเลยน้องโรลิเอาเลยพังมันเอ้ยหลังบ้านมีกล่องด้วยนี่อะไรวะเนี่ย
มาสักเทาอ่ะ
ทำไมได้อิลูมินาติกมาวะ
What?
อย่าไปใช้นะหูจะระเบิดอย่านะ
เฮ้ยใครสร้างวะเป็นไปไม่ได้พระเจ้าไม่มีทางสร้างบ้านสวยขนาดนี้ได้เว้ยใครบอกมาอย่างนี้
เราเองเราเอง
บอกมาอย่างนี้เอ้ยนมวัวแท้100% มัน
ขุดไปเลย ขุดไป
ไม่ให้เหลือโอ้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 
โอ้พระเจ้าออกมาแล้วพระเจ้าออกมาแล้วพระเจ้ามาแล้วเฮ้ยพระเจ้าออกมาแล้วพระเจ้าออกมาแล้ว
นั่นมันโซเจอร์นี่เอ้า
นี่โซเจอร์ตัวปลอม
โอ้ย
พระเจ้าคุมสติเลิกติดเกมมันติด GTA แล้วเอามาฟันคนเอามาปาใส่คน
เมื่อกี้ภารกิจเราน่าจะสำเร็จนะพระเจ้าออกมาบ้าน
ผิดหนีเลย
แหวง
อ้าวแค่นั้นนะ
ไม่ถึงพระเจ้าเร็วทุกคนเขาอยากจะซื้อของกันเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อะไรอะพระเจ้า
จิ้งจอกเลยแผนสองปื้มบ้านแม่ง
ไป
ออกไป อ้าว
เวรกรรมตามทันแล้วไงล่ะเลิกทำบาปสักทีเถอะนะ
ปอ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  ขอเข้ามาซะดีๆนี่ต้นจอมพึ่งอะเห็นไหมเนี่ยอยู่ในการครอบครองแล้วแหละเห็นไหม
เฮ้ยเลิกบ้าดิบ้าอะไรจะซื้อของ
หยุด
ไม่อะโรคติดเกมอะ
ประสาทกิน
เลิกเอามีดมาแทงกูสักทีโอ้
พระเจ้าใจเย็นๆพอแล้วพอแล้วตั้งสติไว้เราแค่อยากพระเจ้าเลิกติดเกมมันนะ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยน้องอย่าไปเผาน้อง
ไม่นะพวกพึ่งที่รัก
อย่าทำจอมพึ่ง
No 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 ไม่ต้อนรับพึ่ง no no no
พึ่งโกรธแล้วนะเห็นไหมพึ่งตาแดงแล้วนะแต่จนจอมพึ่งกลายเป็นต้นจอมเปื่อยไปซะแล้วอ้าวเฮ้ย
โอ้ my god ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แล้วพวกพึ่งเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหนพระเจ้าทำไมทำอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาเครื่องเกมคืนละ ไอเนี่ยทำมาจากแซนด์วิชจริงๆนะบ้านเนี่ยแต่ว่ามันไอนี่นะมันบูดแล้วนะ
วางกลับไปเหมือนเดิม บ้านแซนด์วิชอันมหึมา
เสียใจด้วยนะเจ้าจิ้งจอกเอ้ยบ้านฉันไม่มีอาหารอะไรเลยไปลองบ้านน้องโลลิดูสิ
น่าสนใจนะน้องโลลี
มา
น้องโลลี
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องโลลีกำลังทำอะไรหาอะไรอยู่เหรอ
ว้าว โอ้เหมือนจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนี่
จิ้งจอกหาย
นี่ไงจิ้งจอกอยู่นี่ไง
จะไม่ผิดนะมันจะมีจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่ในนี้แต่หายไปไหนไปแล้วเป็นตัวจิ้งจอกตัวเมียด้วยนะ
เข้ามาก็ยังไม่เคยเห็นนี่
ก่อนหน้านั้นออกไปแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
เอาไม่กลับมาบ้านเหรอ
โอ้ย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 
อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันนะอยู่บ้านใกล้ๆกันเองตื่นมาก็เห็นหน้ากันอยู่ตลอดนะ
โอ้ย
ตื่นมาเห็นหน้าปั๊บหลับต่อ ช่วย
โอ้ย
ตามหาจิ้งจอกของน้องไหม
จะให้ฉันช่วยหาจิ้งจอกตัวนั้นเหรอแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่ามันตัวไหนมันก็เหมือนกันหมดอะ
มันชอบกินนี่มาซิโดนัท
โดน
มันชอบกินโดนัทเหรอ
เอาไว้ล่อไงเอาไว้ล่อ
ถ้าหาเจอจะได้อะไรตอบแทนน่ะ
ของกินแล้วก็จะมาขอของกินตอนไหนก็ได้
ว้าวน้องบอกจะให้ของกินทุกเมื่อเลยถ้าทำให้น้องได้โอ้ดีเลยอย่างนี้จะได้กินของหรูๆไม่ได้กินแค่ผลไม้ของโง่ๆในเล้าของไอ้เจ้า XD
อะไร
โอ้ยอันนี้ไป
ฉันรักจิ้งจอกมาก
เฮฟวี่ไปกับฉันทีไปด้วยกันตามหาหน่อย
แต่ก่อนอื่นนะฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย
กล่องอะไรเนี่ยแวะหน่อยโอ้
เฮ้ยนั่นมันกระเป๋าใส่
อ่ะ
กล่องเอ้ยกระเป๋าใส่ของใส่สิ่งที่มันสร้างความชิบหายไว้
ของหรือเปล่า เจ้าจิ้งจอกฉันหิวมากเลยมีอะไรให้ฉันกินไหม
อย่างที่จะมาขอจิ้งจอกเลยเอาไป
โอ้ขอบคุณมากแบบ
แล้วเราจะตามหามันได้ที่ไหนอ่ะที่นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
มันอาจจะเหงาก็ได้นะลองคิดถึงที่ที่มันจะไปหาเพื่อนมันได้สิ
รู้ได้หมดเราต้องถามเพื่อนบ้านใกล้ๆนี่แหละน่าสงสัยที่สุดเอาจิ้งจอกไปไว้ไหน
ติด
ใส่ เอาเฮ้ย เอา
<laughs> เฮ้ยมันหนีน่าสงสัยเราหาในบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยหยุด stop stop อ่ะ
ไอ้สองคนนะเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาว่ากัดกันอย่างนี้แหละไม่ต้องไปสนใจหรอก
โอเควิญญาณเฮฟวี่ตรงนั้น
ได้กลิ่นอะไรเปล่า
เปิดประตูเดี๋ยวนี้จะได้กินบางอย่าง
ด้านหลังนายหรือเปล่า
เฮ้ย
จะได้กินจิ้งจอกจากเจ้าหมูตัวนี้ด้วย
นี่ไม่ใช่จิ้งจอกนี่อูด
สวัสดีครับเจ้านายเฮฟวี่ไอ้นี่ตัวไหน
อ๋ออันนี้จิ้งจอกที่อุปถัมภ์เลี้ยงมาใหม่นะ
อุดออกไปเดินเล่นมากลับมาบ้านแซนด์วิชแล้ว
ว่าแต่อุดอุดเจ้าได้เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วาย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหว
เฮ้ยแผ่นดินแยกเหรอแผ่นดินไหวอุดอุดกลัวเฮ้ยแผ่นดินแยกในบ้านเฮวี่ แล้วมันแยกแค่ในบ้านเฮวี่
อุดอุดว่าแต่เจ้าได้เห็นจิ้งจอกตัวอะไรผ่านทางมาแถวนี้ไหมที่ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย
อุดอุดมีจิ้งจอกอยู่ตัวหนึ่งเป็นเพื่อนเห็นมาคุยกับอุดอุดแล้วก็วิ่งหายไปเลยน่ะ
อย่างนี้นี่เองแล้วคิดว่าจะรู้ไหมว่าจิ้งจอกตัวนั้นจะไปอยู่ที่ไหน
อุดอุดไม่เหรอ
เสียแล้ว
ไอ้มันชอบแสดงอภินิหารตลอดเลยล่าสุดอุดเห็นว่าวิ่งไปแถว แหล่งขุดเหมืองตรงนู้นน่ะ โอ๊ย
โอ้ไอ้คุณเบิ้งเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้อุดอุดจะตายแล้วจะไหนพี่ อันนี้เอาไปเผื่อแกก็หายกินเข้าไป
ฮะ
วันนี้จะได้หาจิ้งจอก
ยาพิษไงล่ะ <laughs> ข้อหามันไส้ที่ให้ฉันกินอาหารแย่ๆในฟาร์มแก
อะไรวะ
อุดอุดบอกว่าตัวที่ไหนนะ
อุดอุดบอกว่าผ่านมาแถวนี้แค่นั้นเอง
นั่นก็สำรวจเลย พยายามสูดบางอย่างเข้าจมูก
อาจจะซ่อนอยู่ในกางเกงของ XD ก็ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถอดกางเกงอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ยยาจิ้งจอกไม่ได้กางเกงใหม่ก่อนมันเป็นไปได้เหรอ อาจารย์
ชะตากรรมก็เหมือนเฮฟวี่แหละแกยังไม่ถึงคาด
เจ้ายังไม่ถึงคาด
เฮ้ยกลองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะแถวๆนี้ฉันจำได้ว่ามันจะมีคอมโมโดดากอนอยู่เต็มเลยมันหายไปไหนหมดแล้ว
ใครเป็นอะไรวะ
ฮะ พระเจ้าเป็นอะไรโอ้โอนั่นอะไร
เนี่ยมาคอมโมโดมาก้อนที่แกพูดถึงตอนเมื่อคืนไงพี่อ้วน
ตำนานเทพิทักษ์โลกเป็นที่สุดท้ายแล้วที่จะมา
ฉันได้กลิ่นมันแรงกว่าเดิม
ก็เพื่อนเจ้าเต็มไปหมดเลยนี่
ในนี้ไม่กลิ่นที่ฉันไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนมันเป็นจิ้งจอกที่มีกลิ่นโดนัทติดอยู่
ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนก็ลองเอาสิ่งที่มันรักที่สุดโยนให้สิ
เอาล่ะแกอยู่ตรงนี้แกต้องออกมาแน่นอนต้องเป็นจิ้งจอกที่น้องโลลีตามหา
ชอบกินโดนัทมีชีวิตจิตใจอ่ะปิดประตูด้วยเลยจิ้งจอกหลุด
อันนี้วางไว้ตรงกลางเลยแล้วเราก็ไปแอบดูกันดีกว่า
ไม่เปิดประตูให้พระเจ้าอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยมันมุดดินไปแล้ว
โอเคเรามาดูเหตุการณ์กันดีกว่า
ฉันดูอยู่ฉันยังไม่เห็นอะไรเลยมันแม่จะไม่อยู่ที่นี่นะ
เหมือนมีเห็นตัวหนึ่งกำลังจ้องโดนัทแบบไม่กระพริบ
นั่นสิ
ไอ
น่ะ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 เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเก็บโดนัทไปแล้วหมาจิ้งจอกเอากินไปแล้ว
เอาเฮ้ย
เอาเชือกมาไปจับสิไอตัวนั้นแน่นอนนี่ไงตัวของน้องโลลี่ตัวนี้แน่นอน
ลง จับ
ต่อมันออกมาเร็ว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 
ไอ้ออกไป
ออกไป
ไอตัวเนี้ยแหละเราจะเอากลับไปให้น้องโลลี่
เดี๋ยวแล้วตัวนี้หลุดมาไง
มันลงไปกินปลาหมดเลย ไถไถไถเงียบ เงียบ เงียบ
Ooh, piece of candy.
อะไรกันจิ้งจอกวางของล่อจิ้งจอกอีกตัว
อี มาเร็วมาเร็วกลับบ้านเร็วเจ้านายตามหาหรือเปล่า
โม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 
น้องโลลี่เอามาให้แล้วนี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมจำได้หรือเปล่า
โอ้ลูกแม่
ว่าแต่ไอตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
กระจิมเมิน
อ่ะ
นั้นกระจิบเมิน
แล้วไหนรางวัลที่ว่าล่ะอาหารแบบไม่อั้นน่ะ
โอ้
นี่ในตู้เย็น
ว้าวมันว่างเปล่า
ตู้นี้สิ
อ๋อ
อ๋อตัวนี้โอพิชิตด้วยนี่แน่
เราบอก
โอ้เฮ้ยเจ้าจิ้งจอกเจ้าไม่สนใจจิ้งจอกตัวนั้นเลยเนาะไม่รับไม่คิดจะรับเป็นภรรยาไหนเหรอ
และนี่ก็คือแท่นของจอห์นชาวไร่
เมื่อกี้วะ
เสียงอะไรอ่ะ
เอิร์ธเควก
Earthquake นึกว่ากองทัพโลหันเคลื่อนทัพอยู่
รู้ว่าบ้านของฉันมันอะไร
ใครสั่งให้เอาทรายทำเป็นพื้นบ้านล่ะ
โอ้ได้เวลานอนแล้วยายไปกลับไปนอนกลับไปนอนไป
ไอ้เจ้าจิ้งจอกเบื่อมากเลยเจ้าเฮฟวี่ไม่ได้แก่โอ๊ตโอ๊ตเลยหรือเปล่าไอ้เจ้าจิ้งจอกขนาดนั้นเลยใช่เลยน่าเบื่อมากๆเลย
เหมือนได้ยินคนนินทา
สิ่งที่พระเจ้าแม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้ก็คือยาที่ขึ้นตามบ้านนั่นเอง
บอกให้หลับไปนอนไงคุยอะไรกันนักกันหนาเอ้ยอะไรเนี่ยเจ้ามานอนอะไรบนเตียงฉันเนี่ย
นอนหลับสบายจังเลยไปละ
วันนี้ต้องหากิจกรรมอะไรทำซะแล้วโอ้ว่าจะทำพิซซ่าซะหน่อยแต่พอจะมีใครที่สามารถช่วยฉัน ตามหาวัตถุดิบทำพิซซ่าได้ไหมเนาะอยากรู้จริงเลย
หวัดดีพี่อ้วน
อ้าวไงจิ้งจอกมาพอดีเลยฉันต้องการ คนช่วยตามหาวัตถุดิบในการทำพิซซ่าหน่อยสิพอดีว่าวันนี้อยากกินพิซซ่ามากเลย
นี่ไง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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นไม่ใช่เดี๋ยวจะช่วยฉันหาไหมล่ะถ้าสมมุติว่าช่วยฉันตามหาพิซซ่าได้วันนี้เจ้าได้กินพิซซ่าด้วยนะ
มันไม่ไปขอร้องพระเจ้าให้พระเจ้าเสกให้กินเลย
รู้ว่าอาหารที่อร่อยที่สุดก็คืออาหารที่เราทำด้วยตัวเองเลย
เฮฟวี่เอ็กพิซซ่า homemade
แล้วจะไปหาวัตถุดิบพวกนี้มาเพื่อทำพิซซ่านะ
เพื่อตามหาของทำพิซซ่าสุดอร่อยง่ายๆที่สำคัญห้ามเอาสับปะรดมาห้าม
ก็มันไม่อร่อยไงก็ไม่กินไง
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนต้องมีดีลสิ
เดี๋ยวถ้าเจ้าทำเสร็จแล้วฉันจะเอาของมาให้
เอาของมาประกันอย่างนี้เลยว่าแกจะไม่เล่นลิ้นเลยฉันน่ะ
เอา
ประกันด้วยบ้านแกก็ได้นะ
รู้ว่าเจ้าต้องชอบอ่ะนี่ประกัน
โอเคตกลงเอามาเอามา
เอาไป โอ้ย
โอเคถึงเวลาตามหา quest แล้วตามหาชิ้นส่วนวัตถุดิบ
ขอโชคดีนะจ๊ะเดี๋ยวจิ้งจอกลืมเอาถังตักนมไปเอาไป
เอาล่ะต้องตามหาวัตถุดิบแรกก่อนเอานมวัวมา3ถัง อูอาอูอาเลยใครมาคูคาคูคา
ครับของแบบ
นมวัวหน่อยตักแล้วนะ
เฮ้ย
ขอรีดนมวัวหน่อยจี
เฮ้ย เฮ้ย
ขอจับนมหน่อย
ให้เรียบเรียงคำใหม่เมื่อกี้
จับนมวัวไงก็นมวัวไงรีดนมวัวไงคิดมากอะหมกมุ่นเนี่ยรู้แล้วมาเล่นเกมโป๊มันหมกมุ่นเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามห้ามเว้ยห้ามไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้
อ่า
ไปหาที่อื่น
รีดหนึ่ง
เอ้ย
โอ้ยเอา
ทำอะไรวะ ฮะ เอ้ย
โอ้ ไอ้
ไป ไม่ก็คือไม่ให้ไปไกลๆ
รีด วายอู้ เออกาโบโยโบโย โอ้โอ้ว้า มี10 เล่มอ่ะเอาไปเอาไป เอาไป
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 เอาไปเอาไป
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเอะอะเอะอะอะไรกันนี่
มาดีดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำอะไรอ่ะ เจ้าคิดจะทำอะไรเจ้าจิ้งจอกตัวนั้นอยู่เดี๋ยวนี้
พระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้า
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้
พระเจ้า
เอาไม้หน้าสามไล่ขูดแม่งเลย
อะไร
เอ้ย
อะอย่าทำจิ้งจอก
ช่วยด้วย
จิ้งจอก
ลูกกระทืบมาเลยมันจะฆ่า
จิ้ งจอกไม่เคยผิดอะไรไปทำอะไรจิ้งจอกทำไม
ประชาทันประชาทัน ฆาตกรจิ้งจอก
เออ งอมงอมงอม
เป็นอะไรวะ
โอ้ยใครอยากดูครับผม เฮ้ย
อ่ะโดนสวนตูดเหรออ๋อ เช้าแล้วถึงเวลาทำ quest อันต่อไปเอา มาเขือคือเทศมาเยอะๆมะเขือเทศเอาจากไหนอ่ะจะหาจากไหนเนี่ยจริงด้วยบ้านน้องโรลีน้องลีต้องให้แน่นอนฟรีต้องฟรีแล้วล่ะ
โอ้
โอ้มีอะไรเหรอ
ขอมะเขือเทศได้ไหมอ่ะ
ได้สิเอาไปทำอะไรนะ
เอาไปทำพิซซ่า
อ๋อ
ได้มะเขือแล้วอันต่อไปคืออะไรข้าวโพดมาทำแป้งขอข้าวโพดได้ไหม
อ๋อได้
ทำไมถึงสับปะรดฉันจะฆ่าตัวตาย
เอาล่ะได้นมได้ข้าวโพดมาแล้วแล้วก็สับปะรด
เอาเฮ้ย สตีฟ
ไป
มาหาเสียงเหรอ
ลองกดที่ขวาด้วยดิ
สตีฟทนายใช่ไหม
มันขายวินโดว์
มันขายเฮ้ยมันขายวินโดว์แท้เว้ย
ไหน นี่ได้มาแล้ว Windows 7
โดนเจ็บ
แล้วมาทำไมเนี่ย
ตามหาวัตถุดิบให้ฉันต่อไม่ใช่เหรอฮะเจ้าจิงโจ้
อ๋อเกือบลืมไปเลยกำลังมองกับวินโดว์ใหม่อยู่ ต่อไปอะไรนะชีสลืมเลยชีส
โอ้เดี๋ยวฉันจะไปรอที่บ้านฉันแล้วกันนะ
พระเจ้าขอชีสหน่อยนะได้ชีสแล้วต่อไป
เฮ้ยไฟดับไปแล้วไฟไหม้
ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ของฟรีเว้ย
ขอโทษพระเจ้าก็นึกว่าให้ฟรีก็ไม่เห็นบอกอะไรไม่สื่อสารอะไรกลับมาเราต้องเอาอะไรมาแลกอ่ะเอา Windows 8ไป
ไม่จะเอาเงินไม่เอาของ
เงินเหรอ
ไม่เอา Windows ก๊อปหรอก
มีเงินไหม XD มีเงินไหมนี่
ตรงนี้
โอ้นี่เดี๋ยวขายอันนี้ให้ละกันนะ
ไม่กินเดี๋ยว
เอาดินแถมดินให้ เอาไปถมที่เพิ่มที่บ้านนะเอาไปโอเคยัง
ไปไปเลยไปไกลๆเลยไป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 
โอ้ยเขาไล่แล้ว
ได้ชีสมาแล้วไข่ไก่ไข่ไก่หน่อยนะขอไข่ไก่หน่อย
อะไรวะ
ไปไกลๆเลยไป
ขอไข่ได้ไหมอ่ะ
ปิดประตูล็อกประตู
โอเคผลิตไข่ให้อีกหน่อย
บังคับแม่ไก่ผลิตไข่เหรอ
จอกไข่ไหม
ในเมื่อเราไม่ได้ผลผลิตเราก็ต้องขโมยตัวผลิตผลผลิตไปมาเอาไก่ไปเร็วอยากได้ไข่แบบไม่อั้นหรือเปล่าแกก็ต้องขโมยตัวไก่ไปไงล่ะเอาไก่หายไปหมดวะเฮ้ยหมดแล้วเลย
อ่านป้ายอ่านป้ายอ่านป้าย
<laughs> ใครเป็นอะไรวะ
ไม่ทำอะไรเลยมันโดดตกมันเอง
อยู่ๆไปหมู่บ้านนี้เริ่มมีสิ่งอาถรรพ์เกิดขึ้นเรื่อยๆเว้ย
มีแต่คนโดดตายเลย
จะมันจะกลายเป็นลัดดาแลนด์2แล้วเว้ย
ใส่กล่องเลยใส่กล่องนี้เลยเนี่ย
วัตถุดิบครบแน่นอน
เอามาทำไม
โอ้มาทำไมเนี่ยโอ้น่าเกลียดยี่
นี่กินโชว์เลย โอ้
รสชาติเป็นไงนะ
เฮ้ยเลสิต pineapple อะ
ถึงเวลาทำแล้วพิซซ่า
ใส่หมวกเชฟดิใส่หมวกเชฟ
เฮ้ยใครเป็ดได้กี่พิซซ่าวิ่งมาเลยอะ
ใส่เข้าไป
นี่ใส่แฮมเบอร์เกอร์ใส่นี่เข้าไปด้วยนี่ใส่ไก่เข้าไปด้วยพิซซ่าไก่
โอ้เอาไก่มาพอดีเลยเยี่ยมถึงเวลาทำละ
ไหนดูวิธีการทำดิโอ้
เฮฟวี่แรมซี่ โอ้ยแป้งโดดโอ้โหเฮฟวี่ตีแป้ง
อ้าว
ฮะ
ขี้ตีน
ขี้ตีนขี้ตีนเฮฟวี่ อย่าไปปวดเชฟเขาเดี๋ยวเชฟโมโห
ที่ใส่เยอะดิ
เออใช่ที่ใส่เยอะ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ชีไม่เอาไปก้อนวางเข้าไปเลยอะ
นี่เอาปะ
เราจะได้กินเมื่อไหร่อะเชฟ
ใจอันนั้นแหละ
เชฟเร็วทุกคนรออยู่อยากจะกินพิซซ่าฝีมือเฮฟวี่
ที่เหลือก็แค่รอ
ตึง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 
อ้าว
อย่าพึ่งมันยังไม่เสร็จ
ส่งสายตาอันอำมหิตไปที่มัน
เอาจะเฮ้ยมี เอาเฮ้ยอย่าพึ่งห้ามเก็บอย่างนั้น
อะไร
อ้าว แล้วที่ฉันทำมาทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ฉันแกไม่ต้องเอาของกินแล้วเอาบ้านหลังนี้ไปเลยฉันไม่อยู่แล้วขอลาก่อน
yes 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 yes
คนทำไม่ได้กินโถโอ้ my god ลานวอต
ว่า
พิซซ่าเสร็จแล้วเรายังไม่ได้กินเลย
ไอ้จิ้งจอกมากินไปหมดแล้วคนเดียว
What
นั่นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
อย่าบังดิ
อร่อย
โอ้ย
พิซซ่ากลับมา
อะไรอ่ะ
พี่อาล็อกเก็ตพันอ่ะ
โอ้ยวืดอะไรอย่าสำลอกมาให้เอาเปล่า
พยายามเลย
อยู่แล้ววะ
เอาละวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เอาชีวิตรอด100 วันในโลกแห่ง Minecraft
มันไปอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวแรกวิธีการเล่น Minecraft แรกคือต้องตัดไม้ก่อนนะครับเราจะตัดไม้เสร็จนะครับเราต้องทำการแปรรูปไม้แล้วนะครับสอนเข้าคลาสในการเล่น Minecraft ให้ถูกต้องหลังจากตัดไม้และแปรรูปเสร็จนะครับแล้วเราก็จะเจอกับเหล่า monster เราต้องระมัดระวังจากมันนะแล้วจากนั้นเราต้องหนีจากพระเจ้า
จ่ายค่าเธอใช้มาเลย
รวยแล้ว
เทปไม่ได้กิน
เชฟคังน้องโรลิช่วยด้วย น้อง
ขโมยพิซซ่ากินยังจะมาขอความช่วยเหลืออีกกันหรือ
ลงไป
จัดการเลย
เยอะอยู่ตรงนี้ทำอะไรได้
ไปฆ่าจิ้งจอกน้อง
เยอะอยู่ตรงนี้ทำอะไรได้นายเอ็กซ์ดีลบไป
อ๋ออย่า
ไม่มีขวานโหแย่จริง
ไม่อะไร
เอาเฮ้ย
คุณลงไปแล้ว
คนลงไปเราก็มุดดินตาม
อย่าจิ้งจอกโอ้ยทุกคนแอนตี้จิ้งจอกอะ
กระจิ้งจอกขโมยพิซซ่ากินทุกคนยังไม่ได้กินเลย
มุดดิน
โลหันเคลื่อนทับอีกแล้ว
เป็นเวลางาน
เอ้ยน่าสนใจอยากไปดูงานไปดูงานกันดีกว่าทุกคน
ลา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 
เอาเดี๋ยวเข้ามาเอาอ่านป้ายเอาหันหลังกลับ
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
ดูน่าสนใจเหมือนพยายามจะชักชวนบางอย่าง
อ๋อเขาชวนขุดเหมืองไง
อีกนิดเดียวมันจะปิดตาเป็นแบบโซเจอร์ไปแล้วอะ
อันนี้ขุดมาให้ทำอะไรกัน
ขุดเหมืองไง
ไปเลยไปก่อนเลยไป
ไปด้วย
ว้ายตก
ไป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 
สวัสดีครับ ก็ผมก็มาขุดเหมืองเหมือนกันไง
ขุด
อ้าว
ขวางโลกชิบหายเลย
เอาไปก็ได้
yes
ฮ่าฮ่าฮ่า
พระเจ้าทำอะไรจะขุดเหมืองไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรโยมบาลขึ้นมาจากนรกแล้วขึ้นเร็วกลับขึ้นเร็ว
เฮ้ย
ขึ้นเร็วโอ้ยโอ้ย
ของตรงนี้
เราจะจัดการมันยังไงมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
มียุงก็คือมาอยู่ข้างล่าง
ผมช่วยเอง
เฮ้ยพระเจ้ากำลังต่อกอกับโยมบาลเอาโยมบาลตาย โยมบาลไม่สามารถเอาชนะพระเจ้าได้
โยมบาลกับคำว่าพระเจ้านะมันอยู่คนละชั้นกัน
แน่แน่แน่มันเป็นโรคอะไรวะโดดตกตายกันนะ
เฮ้ยได้ตูดเรืองแสงของโยมบาลมาเฮ้ยไม่ช่วยก็ออกไปไปพระเจ้าไปอย่ามาป่วนว้าวเราได้แร่มาเยอะเลย
คดีก่อนยังไม่หาแล้วที่จ่อเข้าหากินพิซซ่าของฉันหมดเกลี้ยงเลยฉันยังไม่ได้กินเลยแม้แต่ครั้งเดียวคำหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยให้ลิ้นแตะหน่อยก็ยังดี
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ไอ้นี่หน่อยแน่ทำไมแกถึงทำกับฉันอย่างนี้ฮะไอ้จิ้งจอกทำไม
ดู ดูดูดูมันทำ
คุณก็ชนผมลงเหวเหมือนกันอ่ะคุณก็มีคดีกับผมอ่ะแต่คดีหนักสุดอ่ะไอ้คดีหนักสุดคือขโมยพิซซ่ากินแล้วไม่แบ่งอ่ะ
เอ้ยหมดเวลาทำงานแล้ว
ในมือมันยังถือ Windows 7 อยู่เลย
ใจรักในวินโดว์
เฮ้ยใครเข้ามาเฮ้ยพ่อแม่
แม่มา
แม่มาเอ้ยอยู่ดีก็เชื่อมต่อกับบางอย่างได้จิ้งจอกตัวนี้เชื่อมต่อบางอย่างได้เชื่อมต่อกับพระแม่ได้พระแม่ได้ขอเสียงพระแม่หน่อยเร็ว
พ่อแม่บอกง่วงอ่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อมต่อกับพระแม่ได้จริงๆโหลแม่ทำอะไรอยู่อะโหล
นอน
เอ้ย
เฮ้ยพ่อแม่ทำไมไม่กลับมาหาพวกเราอะ
โอ้ใช่แล้ว
ง่วง ไอเด็กจะชื่นใจไงว่าแม่อยู่แต่แม่เขาไม่ว่างไง ขอโคมไฟกลับบ้านได้ไหมชอบโคมไฟมากเลยจะเอาไปเป็นที่ระทึกว่าเมืองนี้มันโหดร้ายขนาดไหน
ดีดีค่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยเอาไปหมดเลยอะ
อ้าวเฮ้ยอ้าว
เอาไปหมดเลยจิ้งจอกคาเพชร
เอามา เอามา
เอามา
What the hell?
ให้เลือกระหว่างอันนี้ กับอันนี้
เอาเพชรอยู่แล้วไม่เอาแผ่นเพลงหรอก
แต่เพลงมันมันมากเลยนะ cover โดยอูดอูด
โย
เอาไปปะเอาไปโยมบาลเอาไปฟังเล่นนะ
แล้วพระโยมบาลกลับมาพร้อมกับมือชาวล็อก
เอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการที่ผมมากลายร่างเป็นจิ้งจอกกับเนื้อเรื่องสุดปั่นประสาทกวนๆของพวกเรานะจ๋าเป็นไงบ้างเอ่ยเป็นไงบ้างจ๋าทุกกันนะ
พิซซ่า
ดูดิสิเห็นอะไรตรงหัว
และแล้วก็มาถึงช่วงแห่งคำถามที่น้องๆรอคอยกันแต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 นในคลิปนี้โซจะถามว่าถ้าน้องๆกลายร่างมาเป็นจิ้งจอกตัวน้อยน้องๆอยากจะทำอะไรนะจ๊ะตอบกันเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปแล้วก็จะมาอยู่ในเกมนะจ๊ะใครที่ดูมาจนจบพวกเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์สนุกๆของเราต่อไปและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อย่าลืมนะถ้าชอบฝากกดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับน้องโลลี่บอก bye bye กันด้วยแล้ว
บ๊ายบาย
Close to the sun. Close to the sun.